อ่ะ ถามกันมาเยอะ มีคนเปิดบ่อใหม่ก็เยอะปลาคาร์ฟหนึ่งบ่อเนี่ยเห็นอุปกรณ์ก็มีเยอะแยะมากมาย มาดูกันนะครับว่าตัดสินใจจะเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยต้องมีอุปกรณ์อะไรติดบ้านไว้มั่งที่เรียกได้ว่ามีแล้วไม่เสียใจแน่นอนมาดูกันครับ ดีครับอ่าพบกับผมนัทอีซี่โค่ยอีกแล้วนะครับ ยังไม่ยอมไปจากบ้านพี่หนุ่มนะครับโก้มันไม่ให้กลับครับ โอเค เอาถามมาให้หมด เอาเอามา
อ่ะอย่างตอนที่แล้วคุยเรื่องวัสดุกองใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยเห็นไหมเปลี่ยนด้านมาข้างหลังพี่มันมีทั้งถังทั้งพูลิ่งทั้ง
เออ อ่า เอาเลยเว้ยเฮ้ย
ท่อทั้งน้ำตกทั้งอะไรเฮ้ยพี่มันจำเป็นป่าวะ
ยาวนะตายหาแล้วอ่ะเดี๋ยวโอเค
อ่ะ
ตั้งสติให้ดีนะครับ พูดไวหน่อยนะครับ เพราะมีเยอะนะครับ คลิปมันไม่ยาว โอเค อันแรกเลยสวิงไง
อ๋อ
เออ ถือว่าสวิงอย่างนี้อ่ะคราวนี้คนก็อาจจะคิดอีก สวิงเนี่ยมันมีหลายขนาดนะถ้าให้พี่แนะนำนะ คือเราต้องมีทั้งสวิงเล็กหมายว่าสวิงเล็กกับสวิงใหญ่สวิงใหญ่หมายว่าสวิงที่เป็นก้านอ่ะประมาณเมตรนึงอ่ะ
เนี่ยผมเอาไซส์นี้ตักเหรอครับได้ไหม
ไม่ได้สวิงเนี่ยอย่างต่ำนะคือคือต้องบอกงี้แบบบางทีคนเลี้ยงตัวไซนี้ไซคือคือบางทีอ่าปลาคาร์ฟต้องบอกงี้ก่อนตัวเล็กกับตัวใหญ่สวิงสำหรับปลาคาร์ฟเนี่ยส่วนใหญ่หมายว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนะหกสิบเซนถึงเมตรหนึ่งคราวนี้มันอยู่ที่ว่าคุณเริ่มไซส์ไหนแต่ส่วนใหญ่ก้านจะยาวเพราะอะไรเพราะว่าอย่างบางทีอ่ะปลาคาร์ฟเป็นปลาที่ว่ายน้ำเร็วแล้วก็มันไม่ได้ตักง่ายๆไม่ใช่มาช้อนแล้วหงายนะถ้าถ้าถ้าหงายช้อนขึ้นไปปุ๊บนี่คือบินนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เวลาจะตักปลาคาร์ฟเนี่ยเราจะเอาสวิงคว่ำนะครับคือปิดแล้วก็ค่อย
เออนั่นสิ
เขาเรียกปิดแนบบ่อแล้วค่อยพลิก แล้วค่อยเอาสวิงเล็กอ่ะช้อนก็ขึ้นมา
แสดงว่าต้องมีสวิงสองอันแล้ว
พี่ให้เป็นสาม
เฮ้ย
อ่ะเอาใหม่นะเมื่อกี้สวิงใหญ่อันนึงก่อนเพื่อจวกปลาจากบ่อขึ้นมาอยู่ในอุ้งมือเรา อันที่สองเนี่ยมันคือสวิงแบบประเภทแบบสวิงสีขาวเคยเห็นไหมในจตุจักร
อ๋อ
เออ
ไนลอนไนลอน
ในอ่าไนลอนถูกฮะ
นุ่มๆนุ่มๆ
นุ่มๆอ่ะอันเนี้ยเพราะว่าเวลาตักปลาขึ้นมาจากสวิงสวิงใหญ่อะเอาตรงๆคือเอาไว้ใช้ประคองแต่ว่าสวิงเล็กเนี่ยตักขึ้นมาเพราะบางทีถ้าเป็นปลาตัวเล็กเราใช้อันนี้แต่ที่พี่บอกว่ามีสามเนี่ยอยากให้มีโค่ยซ็อกอีกอันหนึ่งโค่ยซ็อกพี่ไม่เรียกว่าสวิงโค่ยซ็อกหรือเอาตรงๆถ้าบางคนไม่ซื้อโค่ยซ็อก อ่าใช้ถุงได้อันนี้สำหรับตักอ่ายกปลา พวกสี่สิบห้าสิบเซนหรือใหญ่กว่านั้นเนี่ยขึ้นมาจากสวิงใหญ่มาลงในกระมังคราวนี้ไอ้โค่ยซ็อกเนี่ย
ย้ายปลา
ใครตามไม่ทันไปดู อี พี ไอ้วิธีย้ายปลา
อืมเออมีโชว์ให้หมดเลย
จำได้ว่า มีมีเอาไว้ให้แล้ว
ได้
วิธีย้ายปลาด้วยถุงมีคราวนี้ถ้าถ้าถุงไม่ถ้าโค่ยซ็อกไม่มีใช้ถุงได้แต่แต่แนะนำว่าโค่ยซ็อกง่ายกว่าครับคือไอ้สวิงใหญ่อ่ะต้องบอกว่าถ้าเป็นของญี่ปุ่นแท้ เนื้อเป็นไนลอนก็แพง
มัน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 ทับก้นกันเกือบหมื่นเลยก็มี
เป็นมีฮะมีคือคือมันมีสวิงกลางๆนิดนึงที่เป็นสวิงตักปลานะที่เป็นก้านยาวๆอันนี้ที่ฟาร์มก็ใช้เหมือนกันบางทีตักบ่อประมาณ สี่คูณสี่มันไม่จำเป็นจะต้องเอาสวิงใหญ่ขนาดนั้นมามามาเล่นเนี่ย ถ้าเป็นของแพงอ่ะมันไอ้นี่กว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันนุ่มกว่ามันมันไม่ทำร้ายตัวปลามากต้องอย่าลืมนะปลาเวลาดิ้นเนี่ยบางทีอ่ะตัวแขนบางทีครีบมันอ่ะมุดเข้าไปในตะข่ายบางทีบาดเจ็บได้ เอออันนี้น่ากลัวแล้วก็ไอ้สวิงอันอันที่สองที่เป็นโค่ยซ็อกอ่ะที่บอกว่าโค่ยซ็อกอ่ะส่วนใหญ่มันมีเนื้อเป็นผ้าก็มีเป็นเออเขาเรียกอะไรวะ เป็นเป็นผ้าเป็นเป็นไนลอนเป็นไม่ใช่ไนลอนคือคือต้องบอกว่าโค่ยซ็อกอ่ะมันก็มีถูกกับแพงเหมือนกันแต่โค่ยซ็อกประมาณ ประมาณ หลักร้อยปลายๆกับเขาเรียก ถึงมันโค่ยซ็อกราคาไม่ค่อยห่างกันมากพี่ใช้คำนี้ดีกว่าเออโค่ยโค่ยซ็อกส่วนใหญ่อยู่ที่วงเส้นผ่าศูนย์กลาง
อ๋อจะเป็นราคาตรงนั้นมากกว่า
ก็เลือกเอาใหญ่ไว้ก่อนเออแล้วโค่ยซ็อกพยายามให้เลือกที่แบบปลายมันเป็นไอ้นี่นะมีข่ายนะ
อ๋อ
เพราะมันจะได้ไม่งั้นโอ้โหคุณต้องตักน้ำหมดเลยแม่งหลังพังเหมือนกันนะเว้ยส่วนไอ้สวิงไนลอนสวิงไนลอนก็
<laughs> นั่นดิ ทั่วไป
ทั่วไปเลือกวงเส้นผ่าศูนย์กลางที่จับขนาดมือพอเหมาะ
อ่ะต่อมาอันนี้อยากสงสัยปั๊ม
อ่ะ ปั๊มปั๊มอะไร
โอ้โหปั๊มมันเป็นพันยี่ห้อเลย
อ๋ออันนี้อันอันนี้มาถึง
ปั๊ม ปั๊ม return เนี่ย
โอเคปั๊มในบ่อใช่ไหมปั๊มในบ่อเนี่ยปั๊มในบ่อเนี่ยเอาอย่างนี้แยกประเภทอย่างนี้ดีกว่ามันมีปั๊มจุ่มกับกับปั๊มเขาเขาเรียกปั๊มอยู่ข้างบนหมายว่าเห็นหัวปั๊มโผล่ขึ้นมา เออปั๊มจุ่มเนี่ยปั๊มจุ่มหมายว่าตัวปั๊มอ่ะอยู่ในน้ำส่วนใหญ่ต้องบอกงี้ก่อนนะปั๊มเนี่ยสิ่งที่มันอันนี้มันอยู่ที่ขนาดบ่อด้วยว่ะโต้คนบางคนเนี่ยเขาเลี้ยงในบ่อที่เป็นผ้าใบแล้วปั๊มจะต้องอยู่พร้อมตัวปลา อันนี้พูดตรงส่วนใหญ่ใช้ปั๊มจุ่ม ปั๊มจุ่มอ่ะอันนี้พี่ตอบยี่ห้อไม่ได้จริงๆปั๊มจุ่มเนี่ยคือบางทีมันมีไฟรั่วได้
เอออันนี้น่ากลัว
รั่วก็ที่ฟาร์มก็เคยโดนไปแล้วครับแล้วแม่งก็ตัวหงิกเลยคือไม่ตายไอ้ที่น่าสงสารคือมันไม่ตายนี่แหละพอมันไม่ตายแล้วมันตัวหงิกเลยตัวคดอ่ะที่ปั๊มจุ่มเนี่ยถามว่าเลือกยี่ห้อถูกแพงพี่ตอบไม่ได้เนี่ยตอบจริงๆเลยนี่จากประสบการณ์แม่งจีนทั้งนั้นเนี่ยอ๋อแต่ปั๊มจุ่มปั๊มจุ่มเนี่ยส่วนใหญ่อะเวลาเลือก เอ่อโต้ดูเลือกโฟลว์ของน้ำเอออันอันนี้ถ้าอันนี้พี่แชร์นะถ้าประสบการณ์พี่ปั๊มไม่ค่อยพังที่ใบ ปั๊มมันมันพังที่ระบบไฟฟ้ามากกว่า พี่ไปกลัวเรื่องรั่วไม่รั่วมากกว่า
อ๋อ
แล้วก็
นั่นน่ากลัว
อ่าอันนั้นน่ากลัวกว่าปั๊มไม่ค่อยพังที่ใบเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้ที่บอกว่าเมื่อกี้จุ่มกับไม่จุ่มที่ฟาร์มเราเป็นปั๊มไม่จุ่มก็คือว่า ไม่จุ่มเนี่ยข้อดีก็คือว่าเขาไม่ไฟรั่วไง
ใช่ปลอดภัยแน่ๆ
แล้วสามารถซ่อมมันซ่อมบำรุงข้างบนได้
ซ่อมง่าย
แล้วก็ได้ข่าวมาว่าปั๊มแบบไม่จุ่มเนี่ยมันอาจจะประหยัดไฟกว่าแต่ค่าตัวของปั๊มอ่ะถ้าเทียบถ้าเทียบ flow น้ำเท่ากันนะค่าตัวเนี่ยค่าตัวแพงกว่าเยอะ อ่า
ขั้นต่ำมันเริ่มเท่าไหร่เนี่ย
นี่หลักหมื่น
เออโอ้โหโคตรแพง
แต่อย่างที่บอกแต่ถ้าปั๊มจุ่มจีนจะรู้จักหลักพันอันนี้อันนี้ต้องดูด้วยขนาดหลักพันก็ได้โฟเป็นหมื่นแล้ว
ต่อมาอีกอันสำคัญปั๊มออก
อ่า อ่าปั๊มออก
โอ้โหพันล้านยี่ห้ออีกแล้ว
ปั๊มโอ้โหเดี๋ยวพี่พี่แบ่งเป็นอย่างนี้ดีกว่าปั๊มปั๊มออกเนี่ย พี่พี่อันนี้ไม่ได้พูดถึงขนาดเลยนะพี่พูดลักษณะทั่วไปนะ แม่งไม่เดี๋ยวเชียร์ยี่ห้อขึ้นมามีซวยเธอบอกว่าเออไออย่างส่วนส่วนใหญ่มันใช้รีซันกันมันก็
ไม่เป็นไรพี่
สีเขียว
อ่าใช่
แอล พี อย่างเงี้ยแต่ถามว่ายี่ห้ออื่นก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ปั๊มต้องบอกงี้ปั๊มลมอ่ะ ปั๊มลมอ่ะอ่าที่เขาฮิตเพราะว่ามันมัน มันประหยัด แต่เอาพูดตรงเคยได้ยินแบบอย่างพวกฟูจิแม็กของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาพูดว่าเงียบเพราะนั้นน่ะก็เลือกเอาเอาเงียบเดี๋ยวถูกแค่นั้นเอง
มันมีเงียบมีทนบางยี่ห้อมีโซลาร์ทงโซลาร์เซลล์อีก
อ่าเอาเอาถามว่าถามว่าทนเนี่ยพูดยากเว้ยมันปั๊มลมมันเปิดตลอดเวลาปั๊มน้ำมันเปิดตลอดเวลาทนนี่มันปากต่อปากมีนะ
เออมีสำรองไฟ เพราะมัน มันมีตัวสำรองไฟกับไม่สำรองไฟแล้วก็เล่า
อ๋อปั๊มสำรองไฟอ่ะปั๊มลมที่สำรองไฟในตัวเอออย่างเช่น ซี พี ร้อยพี่จำยี่ห้อไม่ได้เอ่ออันเนี้ย
อืม
มันมีทั้งข้อดีข้อเสียบอกได้เลยถ้าใช้แบบพวกบ่อยางอันนี้เห็นด้วยคืออย่างสมมุติว่าเวลาปลามากัดแล้วเกิดสมมติไฟดับอย่างเงี้ยมันเป็นสำรองไฟในตัวแต่ข้อเสียคือ แบบแม่งเสื่อมเร็วมาก
อ๋อเหรอ
คือใช้ใช้ไปอ้าวมึงไม่เก็บไฟแล้วพอพอมาถอดปลั๊กจึ๊กอ้าวมึงไม่ออกมาแล้วคือแบบมันเป็นแบบนี้เว้ยมันต้องบอกก่อนมันมีข้อดีข้อเสียเราบอกแล้วว่าคลิปนี้ไม่ได้มาเชียร์ยี่ห้อไหนเพราะว่าตอนนี้พี่ไม่ได้เดินจตุจักรพี่ไม่รู้ว่ามันทำกี่ยี่ห้อสมัยก่อนรู้จักแต่ ซี พี ร้อย
เออ
เออส่วนส่วนอย่างที่บอกว่ามันแรงดันเท่าไหร่ไอ้ถูกแพงในยี่ห้อนั้นน่ะมันคือพูดง่ายว่าไอ้นี่ได้ร้อยลิตรต่อนาทีไอ้นี่ได้สองร้อยลิตรต่อนาทีมันก็แค่นั้นแหละคือถ้าคุณใช้บ่อใหญ่มากคุณก็เอาปั๊มที่มันแรงขึ้นท่านี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเกี่ยวกับเรื่องการคำนวณถ้าอยากรู้คอมเมนต์มาเดี๋ยวไม่เป็นไรที่ฟาร์มอาจจะพอคุยตอบให้ได้นะครับ
แท่งออก
อ่าแท่งออกอ่ะ
โอ้นี่ก็ล้านแบบ
ออกออกบาร์เนี่ยออกบาร์สายออกคงไม่ต้องพูดถึงออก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 อ่ะเซรามิก เซรามิกข้อดีก็คือว่าไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรเลยแต่เซรามิกเนี่ยเสื่อมคือเสื่อม เซรามิกแพงแพงกว่า
เสื่อมมันเป็นยังไงพี่
ก็กระเป๋าไม่ออกแค่นั้นเองแล้วแก้ไม่ได้
อ๋อตันเลยเหรอครับ
ซื้อใหม่เท่านั้นเลยเออเอาแปรงขัดได้ถ้าตะไคร่ไปก่อนนะส่วนถ้าเป็น ไอ ออกบาร์ที่มันมียางก็โอเคอันนี้แก้ด้วยวิธีเปลี่ยนยางได้บางทียางก็เอามาทำความสะอาดได้มันก็มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันนะครับออกออกบาร์ข้อดีอีกแบบนึงก็คือว่า มันเลือกดีไซน์ได้ไงว่า จะเอายาวเขาเรียกอะไรจะเอายาวแค่ไหนมันมีมันมีคนผลิตให้นะก็มียาวๆได้ก็ก็ไม่มีปัญหาก็อันนี้แล้วแต่ผู้ผลิตอันนี้ก็ไป test กันเอาเองแล้วกันว่าถ้าสมมุติใช้ปั๊มลมเหมือนกันดูว่าใครมันฟู่กันถูกป่ะแล้วก็แล้วก็ถ้าอ่ะเป็นเซรามิกข้อเสียอย่างเซรามิกนี่พี่ยังไม่เคยเห็นสองเมตรอาจจะมีก็ได้แต่ว่ายังไม่เคยเห็นใครเอาเข้ามาขายนึกออกป่ะคือแบบยาวๆมากๆหรือเซรามิกเป็นวงๆก็ยัง
ได้
ไม่เคยเห็นเห็นแต่ที่มันเป็นออกบาร์ที่ที่มันเป็นออกบาร์เลยออกบาร์ที่มันเป็นฟองน้ำอย่างเงี้ยเออแต่มันก็ง่าย
ต่อมาเครื่องให้อาหาร
เออคือให้อาหารมันก็มาอีกแล้วครับไอ้แบบไอ้แบบเหลี่ยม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 เคยเห็นไหมไอ้เหลี่ยมเหลี่ยมข้างล่างมันจะเป็นจาน
ใช่ใช่
เวลาตั้งมันก็มีทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นอีก เอ่อไม่ว่าจีนหรือญี่ปุ่นในตัวนี้แพงหน่อยหลักหมื่น
โอ้
อ่าหลักหมื่นคือประมาณหมื่นขึ้นนะครับ
แล้วมันดียังไงพี่
อ่าเป็นจานเนี่ยตั้งเวลาได้เยอะกว่า แบบแล้วก็เวลาเป็นจานมันหมุนงี้เว้ยเวลาสาดมันเหมือนเรามือเราสาด แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นแบบอีแบบพี่เรียกแบบถังขยะคือแบบถังขยะเอามาโมเอาถังขยะหลักๆคือเขาเอาเครื่องตั้งเวลามาใส่ ถังขยะเนี่ยมันพูดง่ายๆลงตามท่อ
อ่าก็ไหล
คุณก็ไหลมาจุดเดียวไงเพราะฉะนั้นถ้าคุณลองเลี้ยงปลาสักร้อยตัวคุณคิดว่าไอ้ตัวที่มาช้าที่สุดเนี่ยมันจะได้ไหม มันก็ช้าหน่อยเพราะฉะนั้นมันแค่ต่างกันแต่ถูกไอ้แบบถังขยะเนี่ยประมาณ
อืม เออ
ไม่เกินห้าพันแต่อันนี้มันก็จะมีคนที่ทำถังใหญ่หน่อยก็จะแพงขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าโอเคอ่ะต่อมาอันนี้เริ่ม
อ่ะ
add on แล้วนะ
เออ
มีน้ำตกมันจำเป็นไหม
เออเอางี้น้ำตกจำเป็นไหมมันอยู่ที่คนสร้างบ่อว่า อยากได้เสียงดังไหมครั้งที่แล้วพี่ก็ถามโต
อ่าใช่
ถ้าคนไม่อยากได้เสียงดังมุดลงน้ำคุณใช้เจ็ตดีกว่าแล้วแล้วเราออกแบบบ่อให้ท่อทางน้ำออกเป็นหัวเจ็ตแต่ไม่ต้องมีหัวคือพ่นมาตั้งแต่พ่นมาตั้งแต่ในบ่อกองเลยปลามันจะได้ไม่ว่ายชนแต่ถ้าสมมติถามว่ามีเนี่ยพี่ใช้คำนี้ น้ำตกกับน้ำล้นน้ำตกอ่ะถ้าคนบางคนแต่งบ่อจะทำเป็นน้ำตกก็ไม่ผิดเพราะคุณจะได้ออกเย็นหลายๆชั้นก็ต้องบอกว่าข้อดีของน้ำตกหรือน้ำล้นเนี่ย คือออกมากระแทกเนี่ยมันได้ออกเย็น ต่างจากออกซิเจนนะอย่างเช่นสมมุติว่าคุณใช้ปั๊มลม เอาง่ายๆในอากาศเนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันมีไนโตรเจนเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ออกซิเจนเท่าไหร่วะ
ยี่สิบ
ออกซิเจนยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพราะนั้นเวลาปั๊มอัดลมมันก็ได้อย่างนั้นแหละแล้วพอแล้วพูดตรงว่าเวลาอัดลมเนี่ยอากาศมันร้อนด้วยอากาศมันได้ไม่เต็มเพราะนั้นคุณไม่ได้ได้ออกซิเจนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณทำน้ำตกทำน้ำไอ้พวกนี้คุณได้ออกซิเจนที่เป็นธรรมชาติอันนี้เขาเรียกออกเย็นคือน้ำกระแทกเนี่ยมันได้ออกซิเจนและแอมโมเนียถามว่ามันดีไหมดีแต่จำเป็นไหมอันนี้แล้วแต่แต่แต่ยังไงเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านเราอากาศมันมันมันสวิงบ่อย
นั่นแหละไม่ถึงยี่สิบ อืม
cooling ใช้ cooling ก็สวิง ปลาคาร์ฟอาจจะดีที่สุดอะ อุณหภูมิประมาณยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า
โอ้โหดิ
คือคือยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเนี่ยปลาจะสบายตัวเย็นกว่านั้นมันก็เริ่มจำศีล
อืม
คือแบบว่าลองต่ำกว่ายี่สิบนี่เริ่มไม่ค่อยขยับแล้วอ่ะ เอ่อ ยู วี ต้องมีครับอันนี้ต้องมีต้องอันนี้ต้องมี
เอออันนี้ไม่มีไม่ได้เลยนะ
ยู วี สูตรง่ายๆคูณสาม สมมุติว่าบ่อ
เอาบอกสิบตันก็ได้พี่
บ่อสิบเออเอาจำนวนบ่อคูณสามถูกแล้วเออ
สามสิบวัตต์ อืมเป็นวัตต์ใช่ไหมครับรถเป็นวัตต์
ใช่เป็นหวัดใช่
คอลีน
กรองคลอรีนต้องใช้ครับต้องมี
ใช่อันนี้จำเป็นอีก
กรองคลอรีนต้องมีเพราะว่า เออเราไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดฉุกเฉินแล้วเราต้องเติมน้ำเข้าไปครึ่งบ่อสมมติเอาน้ำออกครึ่งนึงสมมติปลาไข่ขับเมือกมากเลย เอาน้ำออกครึ่งนึงต้องเติมน้ำอีกครึ่งนึง แล้วเอามาเนี่ยคลอรีนเนี่ยระเหยไม่ทัน อันนี้น่ากลัว
สิบตันนะเฮียจะหาน้ำจากไหนอะ
เอ่ออันนี้ขิดแน่นอนปลาขิดทั้งบ่อแน่นอนเจอคลอรีนก็เพราะนั้นให้คลอรีนมันก็มีกองเทพเนี่ยของพี่หนุ่มก็มีกองเทพนะครับแล้วก็ไอ้แบบอ่ะถ้าบ้านๆหน่อยบางคนบางคนอย่างนี้บางคนมีถังน้ำ บางคนมีถังน้ำใหญ่ เขาก็อาจจะเอากองถูกๆอ่ะหลักร้อยนั่นแหละแต่หลักร้อยเนี่ยคุณจะต้องเปลี่ยนคาร์บอนบ่อยๆ ก็อาจจะต้องซื้อไอ้พวกวัดค่าน้ำมาด้วยว่าวัดไอ้พวกกองคลอรีนเนี่ยยังไงนึกออกไหมพอกองคลอรีนเนี่ยเอ่อพูดง่ายๆว่าพูดง่ายๆว่าบางคนเนี่ยกองถูก
อ๋อ
แต่เก็บน้ำเยอะ ก็ไม่เป็นไรนึกออกไหมบางคนก็เล่นกองแพงก็เก็บกองเทพก็ได้มันก็มีขายเยอะแยะตั้งแต่หลักหลักพันนี้พี่ไม่แน่ใจนะหลักพันก็น่าจะมีอ่ะหลักพันยันหลักหมื่นนี่เขาเรียกกองเทพวัสดุข้างในก็เป็นพวกเรซินอะไรบางบางทีมันกรองน้ำได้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 ดีด้วยนะครับ
อืม อ่ะต่อมาตะกี้ไงอุปกรณ์วัดค่าน้ำ
อ่าใช่มีอุปกรณ์วัดค่าน้ำที่จำเป็นต้องมีนะเนี่ยวัดกองวัดวัดคลอรีนนะวัดคลอรีน พี เอช ก็ต้องมีวัดคลอรีนวัด พี เอช วัดค่าน้ำคือแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตมีสามตัวนี้ก่อน
อืม
ไอ้พวกวัดออกซิเจนอะไรยังไม่ต้องอันนั้นหรูไป
ห้าอย่างแล้วเนี่ย
ห้าอย่างเออวัดห้าอย่างใหม่นะวัดคลอรีนวัด พี เอช แอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตคราวนี้อ่ะอุปกรณ์พวกนี้ซื้อได้จากรู้จักพี่แยกประเภทให้ต่างกันยังไง ไอพี่แบบเป็นหยด
อ่า
ไอ้แบบเป็นหยดไอ้แบบเป็นหยดไปของยี่ห้อเตตะกับยี่ห้ออื่นไม่รู้จักนะไม่ได้เชียร์นะแต่ว่าจะใช้เตตะอยู่อันนี้แบบเป็นหยดก็เทียบสีเอาแต่เดี๋ยววิธีไม่บอกเดี๋ยวไปอ่านคู่มือเอา
ห้าเจ็ด อืม อ่า
ไอ้แบบเป็นลิตมัส ลิตมัสหมายว่าเป็นกระดาษจุ่มจุ่มชึบมันสีขึ้นเลยพี่จะบอกว่าลิตมัสอาจจะไม่แม่นเท่าหยด
กระดาษจุ่ม
แต่ลิตมัสถูกกว่า อ่าเห็นได้มันมีข้อต่างกันตรงนี้แล้ว
อ่า แต่ผม
ลิตมัสเร็วกว่าจิ้มจึ๊กรู้เลย
แต่สำหรับผมคือแบบคร่าวๆอ่ะแบบเอ้ยวันนี้ดูรู้สึกแปลกๆว่ะจุ่มไหม
เออ
ไม่ต้องมานั่งหยด
แต่ลิตมัสอ่ะพี่ไม่เคยเห็นมีแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตครบนะ เอออันนี้อันนี้เออพี่ไม่รู้ลิตมัสมันชอบเขียนหก in หนึ่งแต่มันมีค่าพวก จี เอส เค เอส ไอ้พวกเนี้ยเอาตรงไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
เออ อ่า
เออแล้วก็อีกแบบนึงคือแบบอย่างของที่พี่หนุ่มเคยรีวิวไปนานมากแล้วเป็นเขาเรียกไข่
อันน่าเช็คเกอร์
เออเป็นไข่แล้วอันอันนี้ขึ้นเป็นค่าเลยครับอันนี้ไม่ใช่แถบสีอันนี้แต่ถามว่าพี่ใช้คำนี้เครื่องวัดน้ำต้องมีอ่าเพราะอย่าลืมนะจั่วหัวเรื่องว่าอะไรต้องมีบ้าง
อืม
ต้องมีส่วนจะมีเป็นแบบไหนอ่ะไปเลือกเองแล้วก็อย่างนั้นมีบ่อยาง
อ่าผมไม่มีได้ไงวะเนี่ย
บ่อยางเอาคุณเอาปลาเข้าอ่ะเดี๋ยวคุณก็ต้องเติมปลาเรื่อยๆบางทีปลาป่วยก็ต้องพักออกมาบ่อยางอ่ะมีตั้งแต่เมตร มีทุกขนาด บ่อยางพี่แนะนำอย่างเงี้ยจะเหลี่ยมหรือกลมก็ได้แต่ว่า กลมอ่ะปลามัน
เออผม
ปลามันเครียดน้อยกว่าเหลี่ยม
อืมผมว่ากลมปลาว่ายดีกว่า
เออปลาว่ายดีกว่าแล้วก็กลมเนี่ยเวลาใส่ ใส่ถังกองใส่ไอหัวพ่นน้ำมันวนเนี่ยน้ำมันทั่วถึง
อืม
คือพูดง่ายๆว่าของเหลี่ยมเนี่ยบางทีมันอาจจะมีจุดอับ อันนี้แนะนำนะแล้วก็อันอันอันนี้ไม่รู้ว่าไหนถูกแพงกว่ากันนะถ้าถ้าถ้าเทียบปริมาตรเท่ากันนะส่วนขนาดเนี่ยสมมุติเอาไว้แค่กักปลาถ้าไม่ได้เลี้ยงนะหนึ่ง หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดห้า สองเมตรมันมีขนาดประมาณนี้
เออ
ถ้าถ้ามันอยู่ที่ขนาดปลาคุณที่เลี้ยงอย่างสมมุติถ้าปลาใหญ่มากก็บ่อยางก็ใหญ่หน่อยก็ได้แล้วก็เอ่อมีบ่อยางแล้วมันก็คำว่าบ่อยางเนี่ยต้องชุดของมันด้วยนะหมายความว่าไอชุดวัสดุกองของมันมีถังเออกระมัง
มีถังด้วย เออโอ้โหนี่ก็จำเป็นอีก
อ่าเพราะว่าพูดตรงถามว่าเอ๊ะมีบ่อยางทำไมต้องมีกระมังอีกคือเอาตรงนะบางคนบ่อยาง หนึ่งจุดห้า เมตรคุณถ่ายคลิปปลาคุณจะขายอ่ะบางทีแบบบางทีอยากจะขายผมมันเหนื่อยเหมือนกันเว้ยตักลงกระมังง่ายกว่าเนาะ
ใช่
แล้วก็ยาสลบ
อ๋อ
อ่ะกลับกลับมาเรื่องยาแล้วกลับมาเรื่องยาและยาสามัญประจำบ่อ
ยาสลบกับยาได้ไหม เอาจำเป็นพอ
อ่ะเราจำเป็นพอ
ไวๆเลยปั๊บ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 
ยายาสลบอาจต้องมีคือแบบบางทีอย่างเงี้ยบางทีเช็คสุขภาพปลาตัวเองนิดนึงนิดนึงเอามาดูวัดไซส์บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนิดนึงหรือว่าบางทีถ้ามันป่วยแล้วมันจำเป็นต้องฉีดยานิดนึงควรจะมีติดบ้านบางทีเวลาเอ่อเรียกใครเขาเข้ามาช่วยดูอย่างเงี้ยไม่มีไม่เลยก็ไม่ได้สองเอ่อด่างทับทิม
อืมเออ
พี่ว่าเออมันควรมีด่างทับทิมก็
ทาทาซี่
ล้างพวก
อะไรพวกนี้อะ
พาซี่เอาจริงพี่ว่าไม่จำเป็น
เฉย
ปลาบางทีเออไม่ป่วยคือมีของที่มันที่มันอย่างอย่างยาฆ่าเชื้อเนี่ยพี่ยังคิดเลยว่าต้องบอกงี้ตอนเนี้ยของฟาร์มเราอ่ะเราเน้นใช้ของธรรมชาติเราไม่ค่อยลงยา เราก็เลยไม่ลง บ้านพี่ไม่ลงเป็นปีเว้ยพี่ใช้คำว่าเป็นปีแล้วบอกว่าพี่ลงด่างทับทิมด่างทับทิมเนี่ยพี่ไม่ได้มองมันมัน
ๆใช่
ด่างทับทิมมันเป็นสารเคมีที่มันไม่ค่อยทำอันตรายอันตรายกับปลาพี่ก็เลยมองว่ามีแค่ด่างทับทิมกับเกลือก็พอแล้วโอ้ยข้างโต๊ะเลยนี่
โหเชื่อตู้ไฟ
ลืมได้ไงเครื่องสำรองไฟจ้า
ระบบ ใช่ ระบบไฟต้องแน่นมาก
เออคือพูดง่ายว่าไฟดับปลาตายไฟดับปลาตาย
ทุกบ้านทุกเดือนทุกอาทิตย์
ทุกบ้านทุกเดือน ทุกอาทิตย์ทุกกลุ่มทุกกลุ่ม Facebook ไปเปิดดูได้นะครับ
ใช่ ทุกวงการอะมีหมด
ทุกวงการแล้วก็แบบว่าทุกวงการด้วยไม่ใช่เฉพาะปลาคาร์ฟโอ้เสียใจมากเลยแม่บ้านนี้ไม่ไม่ไม่ได้จะมาทับถมกันนะแต่พูดตรงว่าคุณเรื่องแบบนี้แม่งป้องกันไว้ดีกว่าวะ
ไฟดับ ใช
คือ
่
คือคืออันเนี้ยเป็นเรื่องเตรียมพร้อมก่อนจะเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาเขาเข้ามาเลี้ยงแล้วเรารับผิดชอบชีวิตเขาด้วยนะคือ
เออ
คือถ้ามันสุดวิสัยแบบอ่ะถ้าวันนั้นแบตก็หมดพอดีอ่ะอันนั้นช่วยไม่ได้จริงอันนั้นแม่งซวยมากมีอีกอัน
อย่างหนึ่งที่อยากให้เตรียมไว้เพื่อนบ้านเพื่อน
ฮะ
แบบมีปัญหาปุ๊บย้ายปลาไปบ้านเพื่อนก่อน หาไว้ด้วย
เตรียมเพื่อน อันนี้จริงอันนี้เห็นด้วยอ๋ออีกอันโต้อันนี้อันนี้สำหรับพี่พี่ว่าแม่งจำเป็นว่ะแต่คนอื่นไม่รู้จำเป็นป่ะพี่มีถังออกด้วย
เอ้ยเออพี่นัทแม่งพกถังออกอยู่หลังรถ
คือ คือถังออกเพราะอะไรป่ะ อ่ะเราเราพกหลังรถเพราะแต่ก่อนเราย้ายปลาบ่อยเราขายปลาเองด้วยแต่ตอนนี้มันตอนนี้ปลาตัวเองไม่ได้ขายก็ขายของฟาร์มก็ให้ที่ฟาร์มจัดการใช่ไหมแต่ว่า สมัยก่อนอ่ะมันย้ายไปย้ายมาบ่อยแล้วบางทีย้ายปลาไปบ้านพ่อบางทีถังรั่วถุงแตก กลางทางอะไรอย่างเงี้ยมันคณิตแต่เข้าใจอ่ะที่บอกบอกว่าอันเนี้ยกึ่งจำเป็นกึ่งไม่จำเป็นคือบางคนอ่ะเขาแพ็คปลาไม่เป็นเขาบอกว่าเอ้าแล้วกูจะมีทำไมกูต้องมานั่งฝึกแพ็คปลาอีกเหรอคือบอกบางคนเขาไม่ได้ต้องการที่จะเลี้ยงไปถึงขั้นนั้นไงมันก็ใช้
ใช่ใช่
service ได้แต่บางทีพูดตรงนะโต้มันมีแบบนี้ด้วย บางทีไฟดับ นานมาก บอกเครื่องสำรองกูก็มีแล้วแล้ว
เออ
แบตหมดแล้วอ่ะใช้ทำไงนี่เตรียมมาเต็มที่แล้วบางทีมันแก้มันเนี่ย ออกซิเจน
แพ็คขึ้นถุงเลย
ใช่ครับออกซิเจนนะยัดขึ้นถุงเลยฮะแต่พูดตรงถ้ามันเกิดกลางวันเอาตรงถ้ามันฉุกเฉินจริงๆอ่ะ อันนี้คุยกันที่ฟาร์มถ้าไม่ได้อยู่ติดต่างจังหวัดอ่ะบางทีมันก็ถ้าโชคดีนะต้องใช้คำว่าถ้าโชคดีนะอ่าแต่มันก็ก็แต่แต่อย่างที่บอกโต้คบเพื่อนบ้านดีกว่าวะ
ใช่
อย่าคืออันเนี้ยไปหวังอะไรไกลๆไม่ดีคุณคว้าอะไรที่มันใกล้ตัวดีกว่า
แต่ในประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะอย่างผมก็ไม่คิดไม่คิดไม่คิดว่าตัวเองจะมีถังออก
อืม เออ
ล่าสุดซื้อปลามาเยอะๆอาจจะขายปลาออกกลายเป็นว่าต้องแพ็คใส่ถุงแล้วก็ต้องหาร้านปลาใกล้ๆให้เขาแพ็คให้
เออ ใช่แล้วแล้วเอาตรงร้านปลาพูดตรงไม่ได้ซื้อปลาเขาอะแล้วไปแพ็คออกเขาก็
ลำบากมากนะ ไม่เขาคิดตังค์นะพี่
นะเขาก็ไม่ไม่เขาไม่รู้จะคิดไงไง
ใช่
คิดไปแบบคิดไปอย่างนี้แพงไปปะวะแค่ออกซิเจนนิดเดียวอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
ก็ให้เขาคิดไปแล้วกันก็อะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะโอเคเอ้ยนี่ก็ดีนะถามงี้เพราะว่ารู้สึกประหยัดตังค์ไปหลายอย่างนะ
อ่าก็ก็อย่างที่บอกใช้คำว่ารู้ก่อนเลี้ยงอ่ะ เออรู้รู้ก่อนเลี้ยงอันนี้สำคัญก็ ก็โอเคประมาณนี้ก็น่าน่าจะเริ่มต้นได้นะโต้พี่ว่าเราแม่งเอาจริงแล้วพอละต้องได้ละ
ได้ มีร้านหมดร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวรอบนี้โต้ไม่ได้ไปด้วยแต่แตงกวามันคัดมาแล้วโต้อยากเลี้ยงอะไรก่อนแหละเริ่มที่โคฮากุแล้วจบที่โคฮากุ
อยากเลี้ยงพยูน
พยูนใช่ไหมเฮ้ยรอบนี้พี่หนุ่มมาเยอะมากเฮ้ยแอบโปรโมทก่อนไอ้นี่ได้ไหมก่อนปลาเข้าได้ไหม พี่แม่งรอบนี้นะเว้ยพี่บอกโมโมโร่มาเสียแม่งสวยแบบเชี่ยคือ
แต่รอบนี้เราไป
เห็นแล้วตกใจอ่ะมาเสียพี่ไม่เคยซื้อเว้ยแล้วรอบนี้พี่หนุ่มไปได้มาแล้วแบบว่า
ไป
บ้าโกโลโมะโกโลโมะนะเว้ยโกโลโมะแม่งหนาเป็นโคอากุอะแบบ
แม่งสวย
แล้วโกโลโมะลุ้นได้อย่างเงี้ยโคตรสวยอะ
พยูนแท้
เออโมโมโร่แม่งก็สวยบอกว่าว่าบ้าแล้ว
น่ารัก
ก็ประมาณเนี้ยก็น่าจะได้ความรู้กันไประดับหนึ่งผมใช้คำว่าผมแยกประเภทให้แล้วกันแยกประเภทแล้วก็แล้วก็ใช้คำว่าพอสังเขปอันนี้ก็ไม่ได้เจาะลึกมากแต่ว่าถ้าอยากรู้อะไรลึกๆก็มาที่ฟาร์มนะครับก็ต้องบอกว่าฟาร์มฟาร์มเรานักเลี้ยง
โอเค
ต้องพูดตรงฟาร์มเราแทบจะเป็นไอคอนไปแล้วนักเลี้ยงใหม่ๆอ่ะวิ่งมาที่นี่เยอะนะก็
เพราะว่าในกลุ่มไลน์เรา
เออในกลุ่มไลน์เราก็ต้องบอกว่าต้องต้องขอบคุณนักเลี้ยงที่อยู่ในกลุ่มไลน์ในสมาชิกในห้องก็ช่วยกันแชร์นะครับว่าเอ่อช่วยกันแชร์ความรู้ประสบการณ์เยอะมากแล้วก็ เอ่อมาที่ฟาร์มเราน้องๆตอบคำถามได้ทุกคนจริงๆนะฮะก็ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้ความรู้ได้เยอะทุกมุมวิธีการเลี้ยงอุปกรณ์เอ่ยจะทำบ่อยยังไงใครถ้าเราทำไม่ได้แล้วก็มีคนทำให้คือหาตอบโจทย์คุณได้ครบแล้วกันเอาง่ายๆอย่างนี้แถมสำคัญที่สุดคือปลาเราแม่งดีมากและมีทุกเกรดทุกราคานะครับอย่าลืมมากันอย่าลืม add ไลน์ Subscribe นะครับแล้วก็เอ่อ search Easy Koi Google Map ก็เจอแล้วนะครับไปไม่ยากพหลหกสิบสี่เนาะก็ อี พี นี้ไม่มีอะไรโต้กลับบ้านได้แล้วเนาะปล่อยพี่กลับบ้านได้แล้ว
กลับละกลับละ
อีพีหน้าพี่จะได้ไปที่อื่นได้แล้วเดี๋ยวไม่งั้นพี่หนุ่มไม่ยอมให้กลับสักทีโอเค
เอครับ
ไปแล้วงั้นลาท่านผู้ชมด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ